มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมกับดิฉันจิติมาคงชงค่ะวันนี้จะพาไปดูเรื่องของบทสรุปครูกายแก้วกันค่ะเมื่อวานทางโรงแรมเขาแถลงแล้วนะคะเขายืนยันว่าจะไม่มีการย้ายรูปปั้นครูกายแก้วออกจากพื้นที่หน้าโรงแรมเดอะบราซ่าแบงคอกเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่โรงแรมให้เช่านี่อยู่ในแผนของการฟื้นฟูกิจการนะคะหลังจากที่มีการยื่นศาลล้มละลายกลางเพราะว่าโรงแรมเนี่ยเจอปัญหาอย่างหนักนะคะตอนโควิด -19 แต่ในเมื่อไม่มีการย้ายรูปปั้นครูกายแก้วออกไปแต่เขาจะสร้างโดมนะคะปิดเอาไว้น่าจะประมาณ2เดือนเอาเป็นว่าบทสรุปล่าสุดวันนี้นะคะเป็นยังไงเดี๋ยวมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่จนถึงตอนนี้นะคะกับรูปปั้นครูกายแก้วที่ตั้งอยู่หน้าโรงแรมเดอะบลาซ่าถนนรัชดาภิเษกค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผู้มีจิตศรัทธาเขาก็ยังคงมาสักการะกันอย่างล้นหลามนะคะแต่เรื่องดราม่าเกี่ยวกับการยื่นคำร้องต่อศาลให้ย้ายครูกายแก้วออกจากพื้นที่ก็มีเหมือนกันจนล่าสุดเลยค่ะ 28 สิงหาคมเมื่อวานนี้นะคะที่โรงแรมเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแถลงการนะคะก็บทสรุปคือคุณชาลีนพวงศ์ณอยุธยาเลขาประธานกรรมการบริหารโรงแรมเดอะบลาซ่าถนนรัชดาภิเษกเขาก็บอกว่าพื้นที่ส่วนที่ตั้งรูปปั้นครูกายแก้วอยู่ในตอนนี้ค่ะมันเป็นพื้นที่ที่ทางโรงแรมเขาแบ่งส่วนเช่ากับคุณผู้ชมซึ่งมีอาจารย์หน่อยนะคะหรือว่าอาจารย์สมสฤษดิ์วัฒนสุขลูกชายของอาจารย์สุชาติที่เป็นครูผู้สร้างครูกายแก้วขึ้นมาเนี่ยมาขอเช่าพื้นที่ค่ะแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าหรอกนะคะว่าเช่าพื้นที่ตรงนี้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรทางโรงแรมก็เลยไม่รู้มาก่อนว่าพื้นที่ที่เขาเช่าไปจะมีการตั้งรูปปั้นครูกายแก้วแล้วอาจารย์หน่อยเองนะคะก็เป็นคนคอยดูแลค่ะเพราะว่าได้บอกให้ครูหน่อยนะคะเสนอแผนการเช่าพื้นที่เข้ามาซึ่งการบอกไปนะคะขอแค่ไม่เป็นปัญหากับโรงแรมแล้วก็ไม่กระทบกับประชาชนแค่นั้นพอนั่นคือเงื่อนไขของการเช่าพื้นที่ในตอนนั้นแต่เมื่อมีรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งค่ะก็ยอมรับนะว่าโรงแรมก็ได้ประโยชน์ค่ะรายได้เพิ่มขึ้นยอดจองห้องเยอะขึ้นเบื้องต้นนะคะที่กทมตรวจสอบไปนะคะก็มีมติให้ทางผู้เช่าและก็โรงแรมตกลงกันเรื่องของการสร้างสิ่งปกคลุมแล้วก็ได้ข้อสรุปไปแล้วนะคะกับการหารือทั้งสองฝ่ายก็คือจะมีการสร้างโดมมาครอบครูกายแก้วเอาไว้ค่ะคิดว่าน่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ2เดือนส่วนจะย้ายไม่ย้ายรูปปั้นครูกายแก้วค่ะทางโรงแรมเขาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าอะค่ะมันก็ต้องคุยกันก่อนว่าย้ายแล้วจะมีอะไรมาตั้งแทนหรือเปล่าหรือว่าย้ายออกไปแล้วก็ต้องคิดค่าเสียหายหรือเปล่าซึ่งหากทางโรงแรมให้ย้ายรูปปั้นออกไปอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเสียหายที่ทางโรงแรมเนี่ยจะต้องให้กับผู้เช่าพื้นที่ด้วยเพราะว่าสัญญาตรงนี้มันเช่าต่อถึง 20 ปีค่ะเพราะฉะนั้นรูปปั้นครูกายแก้วอย่างน้อยๆอยู่ตรงนี้ได้แล้วอ่ะ20 ปีค่ะนี่ก็คือบทสรุปในเบื้องต้นนะคะที่คิดว่าไม่น่าจะย้ายออกจากพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมแต่อาจจะมีการสร้างโดมสร้างที่ปิดกั้นหรือว่าจัดพื้นที่ให้ดูเหมาะสมนะคะตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับประเด็นนี้อย่างไรนะคะก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้ค่ะ